ยำพี่น้องยำเบบีสู่ฝรั่งกิน กันให้พี่น้องปลาลูกจ้างดำหน้าพี่น้องเอา
โชคด
โปี โชคดีอาจารย์ว่าพี่น้อง <laughs> โอโซโอโซอาจารย์ว่าอยู่ในครัวเด้พี่น้องนี่ ว้ายซองโบกแล้วข่อย <laughs> จ้าเจอกันอีกแล้วมื้อนี้ก็สาวเมืองขอนดอกคูณเสียงแค้นดินแดนผู้สาวมักม่วนสวัสดีครับหน่อยที่รัก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> วันเกิดพี่น้อง 47 เอ้ยบ่แม่นบ่แม่น <laughs> สิลดอายุจากหวังพี่น้อง 49 ฝนแล้วพี่น้องผ่านมา 49 ฝนแล้วนี่ เกิด2515เนาะก็ต้อง 49 เนาะ เสียดย่ำสู่เพิ่นกินกำลังโอ้ยวุ่นวายตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้องเอ้ยฝรั่งอยากกินหมูกระทะพะนะก็เลย หาอุปกรณ์หมูกระทะแต่หมู่บ้านน่ะ ยำวุ้นเส้นจ้ายำวุ้นเส้นสู่ฝรั่งกิน ยำเบบีให้ฝรั่งกิน งั้นวันเกิดก็ต้องมีเส้น เป็นของมีเส้นมีสายเอาเลิกเอาละเอาเลิกเอาใช่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละยำอนุบาลให้ฝรั่งกินจ้ะ หมูกระทะพี่น้องหมูกระทะสู่ฝรั่งกิน
Habt ihr alle zu trinken?
Ja. Außer ihr.
Nee, außer ich.
นี่ก็จะเป็นแผนกผลไม้พี่น้อง นี่ก็จะเป็นของหวาน ข้าวเหนียวบักม่วงจ้า นี่เป็นน้ำกะทิพี่น้อง น้ำกะทิจ้ะ โอ้ พี่น้องนี่ก็เป็นของขวัญวันเกิดที่ ได้มาเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นแบบให้ครอบครัวเขามาหาได้แค่ครอบครัวเดียวจ้ะพี่น้องมันเป็นช่วงโควิดเนาะได้ดอกไม้ บ้านเพิ่นดอกไม้สำคัญทุกเทศกาลเลยจ้ะอันนี้ก็เป็นของใส่ร้านนวดพี่น้อง กำลังจากได้พอดีเลยจ้ะ เอาละจ้าคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์หรือว่าคันชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเมืองคอนดอกคูณแสงแค้นดินแดนผู้สาวมักม่วนในด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง